ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล
สวัสดีค่ะ
และวัน
คุณตาหัวเราะ
เวลา
สวัสดีครับ
<laughs> ไปค่ะ มาเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวยายสนพาเลาะเลยค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวมาชมกัน
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เดี๋ยวยายสนถ่ายมาให้ชมเรื่อยๆว่า
ตก
เขามีอะไรมั่งอยู่ที่นี่เนาะค่ะแล้ว
ปลารักในการผจญภัย
วันนี้มาชมบรรยากาศที่ฟินแลนด์ค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
เข้าฤดูร้อนแล้วค่ะ ฤดูร้อนที่นี่แต่หนาวค่ะพี่น้องปีนี้จะมี
ยายเข้าใจไออุ่น
เราจะมีร้อนกว่านี้ไหมเนี่ย วันนี้บวกแค่13เองค่ะ หนาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ ถึง ฤดูร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศที่ท่าเรือด้วยค่ะ เป็นบรรยากาศอันนี้ท่าเรือของในอำเภอค่ะ อันนี้จะเป็นของ ที่ว่าเขาเอามาเช่าจอดอยู่ในนี้นะคะ ยายสนอยู่ภาคกลางของประเทศฟินแลนด์เด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งค่ะ อยู่ที่ฟินแลนด์จะมี4ฤดูเด้อค่ะ ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรา3ฤดูฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวแต่อยู่ที่นี่จะมี4ฤดู4ฤดูของเขาก็ตอนนี้ฤดูร้อนค่ะ หลังจากฤดูร้อนก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง พอฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นฤดูหนาว พอฤดูหนาวก็เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ จะมี4ฤดูค่ะ อยู่ที่นี่ ไม่มีฤดูฝนแต่ว่าฝนจะตก ฝนจะตกแบบ <laughs> ยามไหนที่เขาอยากตกนะพี่น้อง เอาจริงๆยายสนถึงบอกว่า เคยบอกว่าฝนเขาอยากจะตกตอนไหนเขาก็ตก ทำไมถึงบอกว่าเขาอยากจะตกตอนไหนเขาก็ตก ขนาดหิมะตกพรำๆฝนยังตกเลยค่ะ อยู่ที่นี่ นั่นแหละค่ะ ไม่มีฤดูฝนแต่ฝนตกได้ทุกฤดูค่ะ คุณตาพามาทางลัดพี่น้องตื่นเต้นเลย ทำไมถึงบอกว่าตื่นเต้น มันมาทะลุป่าผลไม้ที่พวกเรามาเก็บ ก็เลยจะถือโอกาสเดี๋ยวไปดูป่าผล ไม้ด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆเดี๋ยวไปดูป่าบลูเบอร์รี่กันว่ามีลูกไหม ไหนๆก็มาแล้วก็บอกว่าคุณตาให้ไปดู เพราะว่าถ้าหากเขาไม่มีลูก ตอนช่วงเขาสุกเราจะได้ไม่เสียค่าน้ำมันรถวิ่งมาเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็ห่างจากบ้านประมาณ40กิโลนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งมาเราก็ถือโอกาสไปดูไว้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าดีจังเลยได้มาถึงป่าผลไม้ ไปธุระมาไปหาหมอมาแล้วทีนี้ผ่านมาคุณตา พาผ่านมาทางถนนสายเก่าที่ว่าสมัยก่อนเนาะค่ะ เขาเคยวิ่งสายนี้เส้นนี้แหละค่ะ คุณตาพามายายสนก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทะลุตรงไหนจะไป ทางไหนเนาะค่ะพอมาเห็นในบ้านตรงทางห้าแยกค่ะไม่ใช่สี่แยกเป็นทางห้าแยกเลยค่ะตรงนี้ยายสนจำได้ปุ๊บว่าเอ้าป่าผลไม้ที่เรามาเก็บนี่นามันก็ห่างจากบ้านยายสนมาประมาณ40 กิโลค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้ ถือโอกาสเลยค่ะพี่ๆน้องๆแวะมาดูป่ากันค่ะป่าเขาสวยมากพี่น้องน่าตื่นเต้น ทำไมถึงบอกตื่นเต้นอันนี้แหละป่าเงินป่าทองที่ทำเงินทำทองให้ยายสนได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปดู แต่ว่าป่าเขานานแล้วค่ะแล้วทีนี้เขาก็ พวกเบอร์รี่ต้นเบอร์รี่นะคะเขาก็จะแบบ เขาก็จะแก่ตัวลงแล้วก็ แห้งไปอะไรไปแล้วก็ต้นใหม่เบี้ยใหม่เขาก็จะขึ้นมาเรื่อยอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวไปดูกันเนาะค่ะใส่แว่นตาดำมองไม่เห็นเด้อ <laughs> มองไม่เห็นผลไม้เลยพี่น้องตื่นเต้นเพราะว่ายายสนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่าค่ะพี่ๆน้องๆมาอยู่ที่นี่เนาะยายสนชอบเข้าเมืองยายสนยังไม่ตื่นเต้นเลยพี่น้อง ยายสนยังไม่ตื่นเต้นเท่าที่ยายสนได้ลงมาป่าแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันเข้าแต่ป่าคุณตาบอกว่าเผลอไม่ได้นะเข้าแต่ป่าเพราะว่ายายสนมีชีวิตอยู่ที่นี่เนาะค่ะ มันแบบมันมีความสุขกับเสียงนกกับเสียงกากับเสียงลมอะไรอย่างกันนี้นะคะพี่ๆน้องๆมันได้บรรยากาศเด้อค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันมีผลไม้ไหมพี่น้อง แต่ละป่าไม่เหมือนกันเนาะแต่แถวใกล้ๆบ้านยายสนถามว่าดกไหมดกอยู่ค่ะ ดูต้นนี้เล็กๆพี่น้อง ถามเพื่อนก็เหมือนกันทางบ้านเพื่อนก็เยอะ ยังลูกเล็กเต็มไปหมด เยอะมาก เยอะมากราคาก็คงถูกแถมจะขายไม่ออกอีกด้วยซ้ำไปพี่น้องเพราะว่ายายสนเก็บขายในหมู่บ้านเนาะ เขาก็จะเก็บเองถ้าดกๆอย่างกันนี่ก็ จะได้เงินไหมน่ะปีนี้พี่น้อง ลูกเขายังเล็กอยู่ค่ะ ถามว่าดกไหมก็ดกพอสมควรอยู่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ ป่าเขานานแล้วนะคะต้นเก่าของเขาก็จะตายไปแล้วก็ต้นเล็กก็จะขึ้นมาใหม่มันก็เลยว่า จะให้ดกเป็นกองน่ะไม่ดกค่ะเพราะมันไม่เหมือนกับที่ว่าต้นใหญ่ๆเขาเนาะค่ะเนาะ มันเป็นผลไม้ต้นเล็กอยู่ค่ะ ถามว่าดกไหมก็พอสมควรค่ะ แต่ละป่าก็ไม่เหมือนกันป่าโล่งป่าทึบเนาะค่ะ ยายสนก็มาอัปเดตให้ดูให้ชมเด้อพี่ๆน้องๆ ออกป่าแล้วพี่น้องยุงเจาะ ยุงเยอะเห็นเขาบอกว่า ในช่วงยุหนุดเด้อวันหยุดของเขายุหนุดเป็นเทศกาลยุหนุดของเขาหลังจากนั้นเด้อค่ะจะออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่า ยุงน่ะ ยุงจะเกิดขึ้นมาถึง 3 เท่า
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
แล้วก็ระยะเวลาเป็นเดือนกว่าเขาจะหายนะคะ
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เห็นสามีบอกว่าถ้าออกไปนอกบ้านอย่างกันเนี่ย
สีสันสวยงาม
หลังเราน่ะจะดำปีมีแต่ยุง
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เพราะว่าปีนี้ทำไมถึงบอกว่ายุงเยอะพี่ๆน้องๆฝนตกตั้งแต่หิมะละลายได้อาทิตย์กว่าๆทีนี้ฝนก็ตกมาตลอด
ฤดูกาล และวันเวลา
แล้วทีนี้อากาศก็ชื้นด้วยแล้วทีนี้อากาศก็หนาวเย็นด้วยค่ะ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ปกติฤดูร้อนมันจะร้อนนะคะ 20กว่าองศาวันนี้ 13 องศาเองค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ยุงกัดพี่น้อง